สบายดีมาพอก,กับบ,าาบ,งงบ่บาวน้อยสาวรุ่มเมริ่สาวรุ่มมะพร้าวเบิ่งดอกไม้งามๆเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่มในเด้อพบพพาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะสาวรุ่มก็พามาเบิ่งดอกไม้จากแม่นต้นนี้อย่างดอกอีอย่างแน่เนาะสาวรุ่มก็บ,บุ้งซื้อแต่สาวรุ่มก็อยากมาถ่ายเพ่น้องในเบิ่งนํำกันนาะงามงาม ไม่เสียงรบก,กวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อดอกไม้งามงามใบมันมิต่สีงามๆเลยพี่น้องใบมันอยู่ในห่มนะมันงามช่วงนี้อากาศเย็นแล้วพี่น้องเนาะ อากาศเย็นดอกไม้ก็งามดอกไม้มักอากาศเย็นใบมันนะงามงามพี่น้องลวดลายมันเนะาะจะรุ่งกบบพู้ซื้อดอกแต่อยากมาถ่ายพี่น้องไอ้บึงมอนกันเนาะ xì xắn มาพี่น้องอันนี้ใบมันกุดกูดงามงามนะพี่น้องเนาะพามาเบิ่งของสวยๆงามงามต้นดอกไม้เนาะพี่น้องหลายแบบหลายย่าง อันนี้กับเมนดอกไม้เลยพี่น้องบบเมนพักซีเลยดอกไม้ดอกไม้พี่น้องบบเมนพักซี ลายชนิดลายแบบลายทายพันุ์่ะพี่น้องงามงามนะ มีหลายแบบหลายอย่างสุกสนิดสายพันธุ์นะพี่น้องเนาะสลุงกับบุบีอย่างไรมันนี่พามาบึงดอกไม้ง,งาม สะลุงก็เอข,ขอบใจเมื่อสุข่สุคนเนาะที่เขามาให้กำลังใจเบาวน้อยสาวลุงพามาเบิงของสวยๆงๆมามงมเหนี้งเอาไว้พ่อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ